สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาววันพุธนะคะ ทั้งพุธกลางวันและพุธกลางคืนอาจารย์รวมในคลิปนี้เลยนะคะ วันนี้จะเป็นการอ่านดวงภาพรวม ดวงรายปักษ์นะคะ คุมเนื้อหาตั้งแต่วันที่ 16 ตุลาคมถึง 31 ตุลาคม 2566 นะคะ อาจารย์ขอขอบพระคุณนะคะ ทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ ทุก Subscribe ทุกการติดตามที่มีให้กับอาจารย์นะคะ ขอบพระคุณมากมากเลยค่ะ อาจารย์จะเปิดพลังงานพื้นดวงท่านก่อนนะคะ ขอวางไพ่แบบ 12 เรือนนะคะ ทางโหราศาสตร์ไทย 12 เรือนก็คือตั้งแต่ภพตนุลักษณ์ท่านไปถึงภพ สุดท้ายเขาเรียกว่าภพวินาศหรือ ภพความในใจก็ได้โอเค เปิดเลยนะคะคนวันพุธนะคะ ทั้งพุธกลางวันกลางคืนตำแหน่งตัวตนท่านนะคะตำแหน่งลัคนาหรือตนุลักษณ์ ได้ไพ่เจ้าหญิงถือไม้เท้านะคะ Princess of Wands แล้วก็ตำแหน่งการเงินว้าวขึ้นไพ่เศรษฐินีขึ้นมาเลย9เหรียญค่ะตำแหน่งการเงินตำแหน่งการ contact ขึ้น2ดาบสหัสชะ พันธุก็สวยงามค่ะขึ้นไพ่ Major เลยไพ่ The Star พบ ตำแหน่ง ที่เป็นประเด็นตำแหน่งบุตตะขึ้น Tower นะโอเคตำแหน่งอารีเป็น Lover นะคะ ตำแหน่งปัตตานี อัศวินดาบ ตำแหน่งมรณะหรือสุขภาพหรือตำแหน่ง มรดกการเดินทางไกลเนาะเป็นไพ่เด็กถือดาบตำแหน่ง The Moon สุภะ2เหรียญกัมมะ ลาภะ10ไม้แล้วก็ตำแหน่งสรุปความในใจหรือตำแหน่งวินาศ เป็นไพ่5ไม้นะคะโอเค พลังงานรวมเนี่ยไพ่ที่เป็นประเด็นก็คือไพ่ Tower แต่อยู่ตำแหน่งบุตตะและเขาเรียกว่าตำแหน่ง ตีโกนหน้าลัคนา พอไพ่ขยายด้วย Lover เนี่ย ต้องระวังเรื่องมีปากมีเสียง หนึ่งท่านอาจจะมีปากมีเสียงกับคนรักก็ได้ นะคะและตำแหน่งคนรักท่านก็เป็นอัศวินดาบด้วยไงนะโดยเฉพาะถ้าท่านเป็นผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงกับผู้ชายเหมือนลักษณะ เขาเรียกว่านิธาตุไฟนิธาตุลมมันกระพือโหมนะไฟกับลมเนี่ย ใช่ไหมเราแบบใจร้อนลมมามันก็ยิ่งแบบพัดพาความให้มันรุนแรงมากยิ่งขึ้น และพลังงานดาวอังคารด้วยประเด็นแรกต้องเตือนระวังคำพูด อาจจะขัดแย้งกันได้กับคนรักระวังมีปากมีเสียงนะคะแต่ถ้าเรานิ่ง ทุกอย่างมันก็จะคลี่คลายได้ อาจารย์มองอย่างนี้ประเด็นแรกที่จะเตือนนะในเรื่องนี้แหละเรื่องของความรักหรือแม้กระทั่งอาจจะแปลในแง่ของหุ้นส่วนแล้วว่าไม่ได้แปลความคนรักอย่างเดียวนะอาจจะเป็นเรื่องของหุ้นส่วนหรือลูกค้าอาจจะมีเรื่องของงานที่เป็นประเด็นนะคะเนี่ยไพ่ก็จะอยู่ใกล้ๆกันสามารถเชื่อมโยงกันได้10ไม้เป็นเรื่องงาน5ไม้เห็นไหมความสนใจวุ่นวายในเรื่องของงานเรื่องของการสื่อสารข้อมูลอะไรที่มันอาจจะเป็นประเด็นปัญหาตกลง กันไม่ได้นี่เป็นการอ่านล่วงหน้านะก็ต้องระวังไว้นะคนวันพุธกลางวันกลางคืนเนี่ยอาจจะเป็นประเด็นปัญหาได้นะเราต้องนิ่งต้องมีสติให้มากทุกอย่างมันก็จะก้าวข้ามได้ในสิ่งที่จะเกิดขึ้น นะคะหรือไม่ถ้าท่านกลัวปัญหาไพ่ Tower ให้ทำบุญปล่อยปลานะเป็นการสะเดาะเคราะห์ได้เลยนะฮะ ปล่อยปลา กี่ตัวก็ได้แล้วแต่กำลังศรัทธาของท่านเลยนะคะก็จะดีขึ้นนะหรือ Tower อาจจะ บริจาคเลือดบริจาคโลงศพก็ได้ด้วยนะทำอย่างใดอย่างหนึ่งนะแล้วแต่เราสะดวกเรื่องไหนก็ทำเรื่องนั้น นะก็จะผ่านปัญหาไปได้นะ โอเคด้วยตัวตนท่านเป็น เจ้าหญิงถือไม้นะคะ ถือไม้แล้วมีเหมือนภาพดวงไฟเนี่ยอย่างน้อยแหละอาจารย์มองว่า คนวันพุธมีความ active นะไพ่ตัวตนก็เป็น9เหรียญเงินนะดีการเงินจะเข้ามาดีมีช่องทางการทำมาหากิน2ดาบ การ contact การติดต่อนี่ท่านยังมีความแบบมีภาวะของความเป็นผู้นำมีความตื่นตัวมีความมุ่งมั่นนะคะไพ่ขึ้นพลังงานดีมากเพราะฉะนั้นยังโดดเด่นในเรื่องของงานนะบอกเลยเรื่องของงานเรื่องของเงินเนี่ย คนวันพุธท่านสามารถที่จะหาช่องทางการทำมาหากินรายได้เพิ่มพูนด้วยความสามารถของตัวท่านได้นะคะส่วนตำแหน่งบ้านที่อยู่อาศัยมั่นคงค่ะไพ่ Star ท่านอาจที่บ้านท่านอาจจะมีองค์เทพผู้หญิงคุ้มครองบ้านพระแม่ธรณีพระแม่กวนอิมพระแม่ลักษมีพระแม่อุมานะ ได้หมดนะคะองค์เทพผู้หญิงนั่นแหละท่านบูชาองค์ไหนก็องค์นั้นพระแม่ลักษมีอะไรก็ได้นะคะที่ท่านคิดว่าท่านเทิดทูนนะคะทำได้ค่ะถือว่าถูกดวง และบ้านท่านก็ฮวงจุ้ยดีอยู่ใกล้น้ำหรือเปล่าใกล้แหล่งน้ำอะไรประมาณนี้ดีถูกดวงนะคะ แล้วก็ ตำแหน่งนี้ยังระวังเรื่องลูกน้องเนาะอาจารย์ อาจจะพูดเพิ่มนะลูกน้องบริวารเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ลาออก ท่านอาจจะมีเกณฑ์ที่ต้องหาลูกน้องใหม่ได้นะคะอันนี้อาจจะมีเรื่องพวกนี้ก็ดูหน่อยก็แล้วกันหรือว่าถ้าเขายังมีความสำคัญมากๆท่านก็อาจจะต้องเหมือน ยื่นข้อเสนอบางอย่างเพื่อให้เขาอยู่ต่อก็อาจจะยังสามารถแก้ไขปัญหานั้นได้อยู่นะคะคนวันพุธนะ โอเคตำแหน่งคู่เมื่อกี้พูดไปแล้วต่อไปในตำแหน่งสุขภาพเนี่ย อาจจะเป็นเรื่องของคอบ่าไหล่ออฟฟิศซินโดรมใครที่นั่งทำงานอยู่ที่โต๊ะทั้งวันนี้อาจจะเป็นประเด็นปัญหานะคะต้องออกกำลังนะคะไม่ใช่เป็นโรคร้ายแรงนะคะหรือเป็นภาพคนกำลังขับเคลื่อน ล้อรถม้าพวกนี้คือการเดินทางคนวันพุธมีเกณฑ์เดินทางไกลนะคะก็ปลอดภัยนะหรือมีเกณฑ์ที่จะซื้อรถก็ได้ด้วยก็ยังสามารถซื้อได้นะคะส่วนในตำแหน่งสุภาพเป็นเดอะมูนเนี่ยระวังสุขภาพของผู้ใหญ่โดยเฉพาะคุณพ่อ อาจจะมีเรื่องของ โรคเบาหวาน ระบบเลือด ความดันอย่างเงี้ยมีปัญหาในตำแหน่งผู้หลักผู้ใหญ่ได้นะคะแต่ถ้าเป็นในตำแหน่งหัวหน้าเจ้านายที่เป็นผู้ใหญ่ละเดอะมูนเนี่ยอาจจะมีความไม่เข้าใจบางอย่างกันก็ได้แต่มีเกณฑ์ตกลงกันได้นะคะเพราะตำแหน่งกัมมะเป็นไพ่สองเหรียญเนี่ยเป็นการเจรจา นะคะเจรจาแล้วคือมันเป็นภาพงูกลืนหางนะกัดหางตัวเองมันก็กลับมาอยู่วนอยู่เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเรื่องงานไม่ได้แปลว่าออกจากงานนะอาจจะมีปัญหา กระทบกระทั่งบ้างมีคำพูดมีอะไรที่เป็นปัญหากับผู้ใหญ่บ้างแต่มันเป็นเรื่องของการที่เราจะต้องชี้แจงบางเรื่องให้ผู้ใหญ่หรือหัวหน้าเจ้านายนี่เข้าใจมากกว่า เข้าใจในความคิด ในโปรเจกต์ในโครงการที่คนวันพุธจะทำ สามารถคุยได้ นะคะแล้วคลี่คลายไปในทางที่ดีได้นั่นเอง นะคะก็จบด้วยดีนะคะอาจารย์มองอย่างนั้นนะคะเพราะว่าการที่ไม่คุยมันก็จะไม่รู้ปัญหาเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีการคุยไม่ใช่เก็บไว้ไม่ได้นะคะจะต้องคุยต้องเปิดนะคะเพื่อให้มันคลี่คลายนะคะ ไพ่ก็จะออกประมาณนี้โอเคเรามาเจาะในเรื่องของความรักของคนวันพุธทั้งพุธกลางวันกลางคืนอีกครั้งหนึ่งนะคะจะเป็นความรักสำหรับคนที่มีปัญหานะคะ พอบางท่านก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะอาจารย์ก็เลยต้องใช้คำว่าสำหรับคนที่มีปัญหานะคะ ขอพลังงานคน เกิดวันพุธทั้งพุธกลางวันกลางคืนก่อน พลังงานของตัวท่านนะคะได้ไพ่สวยงามเลยค่ะ The Sun หกไม้เท้ามีใครบางคนกำลังเดินทางมาหาท่านแล้วนะ รอกันอยู่หรือเปล่า Justice ข้อตกลงร่วมกันอะไรบางอย่างประกาศมั่นหมายแต่งงานหรือเปล่าว้าวไพ่แต่งงานขึ้นจริงๆคนวันพุธ นะคะจริงค่ะเฉลิมฉลองได้เลย The Fool เขากลับมาแล้วเนี่ย Chariot นะเขากลับมาจริง Temperance ว้าวดีดีมากเลย6เหรียญ เจ้าชายถือเหรียญ7ดาบโอเค7ดาบอาจารย์ก็ไม่ได้แปลเสียนะคะ อันนี้มันแปลว่าความรับผิดชอบได้ด้วยซ้ำนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าพูดในเรื่องของความรักอะไรก็ตามที่อาจจะปะทะคารมอาจจะเหมือนกับอุ้ยเกือบจะเลิกกัน เกือบจะบอกตัดสัมพันธ์ถ้าเธอยังไม่ชัดเจนฉันก็จะไปแล้วนะอะไรก็ได้คนวันพุธอาจจะมีการใช้คำพูดแบบนั้นไหนอ่ะสัญญาที่ว่าไว้อะไรประมาณนี้นะสัญญาก็คือ justice อ่ะเธอบอกว่าเมื่อเธอประสบความสำเร็จเมื่อเธอมั่นคงแล้วเธอจะเปิดตัวฉันเธอมั่นหมายแต่งงานกับฉันไม่ใช่เหรอกับผมไม่ใช่เหรออะไรประมาณนี้จะมีการรื้อฟื้นความหลังเรื่องเก่าๆมาคุยกันแน่นอนค่ะแล้วคนคนนี้อาจารย์มองว่าเขาโอเคแล้วถ้าเขาอยู่ทางไกลถ้าเขาเป็นชาวต่างชาติเขาก็แปลว่าเดินทางมาหาคุณคือใจเขามาก่อนที่ตัวเขาจะมาถึงได้ด้วยซ้ำ Temperance น่ะคือ balance แล้วการแบบเชื่อมความสัมพันธ์6เหรียญเห็นไหมฮะอาจจะไป ขอท่านกับคุณพ่อคุณแม่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องของผู้ใหญ่เป็นเรื่องของพันธสัญญาเพราะมีไพ่ตาชั่งนะคะเกิดขึ้นเห็นไหม ไพ่ เด็กถือเหรียญคือการเริ่มต้นการกอดเหรียญคือแบบความมั่นคงความมีค่าการทนุถนอม กอดเหรียญไว้ในอ้อมอกก็เหมือนกอดท่านไว้ในอ้อมอกนั่นแหละเขาอะคิดแบบนั้นเลยเนี่ยอย่างเงี้ยความรับผิดชอบได้เลย7ดาบการหอบดาบไว้การไม่ปล่อยนี่แหละอุ้ยรักมากทนุถนอมมากเนี่ย Page of Pentacles แล้วก็ Seven of Swords นะเพราะฉะนั้นดูนะคะว่าไพ่ขยายดีไม่ดีไพ่ดีดีดีมากเพราะ The Sun เนี่ยเป็นไพ่ใบแรกของท่านเลยนะคะเป็นไพ่ major ที่ใหญ่ที่สุดและ major ขึ้นตั้ง3ใบ4ใบเลยนะมี The Sun Justice The Fool แล้วก็ Temperance เห็นไหมฮะเป็นไพ่อุ้ย5ใบสี Chariot ด้วย จึงเป็นพลังงานเวลาไพ่ major ใหญ่ๆขึ้นเนี่ยมันพลังงานเนี่ยมันชัดเจนมากนะความสุขความสมหวังจริงๆเนี่ยเรื่องของความรักและก็เป็นเรื่องงานก็ได้ด้วยนะบางท่านมีโอกาสเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งสอบงานราชการได้บางท่านเป็นทหารตำรวจก็ได้นะ เป็น อัยการเป็นผู้พิพากษาเขาว่าไปอุ้ยโดดเด่นทั้งงานและความรักได้อย่างแน่นอนคนวันพุธ โอเคนะคะอาจารย์ก็ขอจบการพยากรณ์ขอให้คนวันพุธทั้งกลางวันกลางคืนและท่านผู้ชมทุกท่านมีความสุขโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ